พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่เรียกว่าหลุมขวากนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เราตรวจเจอในมือถือของทหารกัมพูชาที่ทำตกไว้ค่ะที่ว่าเป็นหลักฐานสำคัญอันนี้เป็นหลุมขวากที่กัมพูชาเนี่ยขุดหลุมมาไว้ห่างกันประมาณ
ครับ
10-20 เมตรเอาไว้สำหรับป้องกันทหารไทยที่จะรุกคืบเข้ามาเวลาที่มีการปะทะกัน
ครับ
ทหารที่ประจำการชายแดนบริเวณภูมะเขือเนี่ยเขาส่งภาพนี้มาให้ทีมข่าวแล้วบอกว่าอาถามหน่อยเจอแบบนี้จะให้ลาดตระเวนยังไง
นี่บอกแล้วว่าในมือถือต้องมีอะไรอีกเยอะ
คือหลุมขวากเนี่ยถ้าเราเคยเห็นกันจริงๆมันคือเหมือนกับดักสัตว์อะค่ะที่พรานเขาใช้กันอะนึกออกใช่ไหมคะก็เอาเนี่ยเอาไม้มาวางเป็นพาดๆอย่างเงี้ยแล้วข้างล่างก็เหลาไม้แหลมๆเสียบปักปักปักไว้แล้วนี่ค่ะ
ใช่
เนี่ยเอาใบไม้เอาอะไรมาแบบโรยไว้แบบเนี้ยเอาจริงๆพี่อุ๋ยเราดูออกไหม
ไม่ออกหรอก
เราเดินเราตกนะหนูบอกเลย
ฟึบลงไปก็เหล็กเลยก็ทิ่มทะลุขาแข้งหมดอะ
แล้วคือถ้าลงตัวลงกลางตัวถึงตายเหมือนกันนะคะ เขาบอก
เอ๊ะ ไอ้คลิปมันมีเสียงไหมเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาเป็นคลิปอ่ะ
มีเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยขอดูหน่อยอะ
นะครับนี่ ไม้ยังเขียวๆอยู่เลย ใหม่ๆนะครับ
นี่คือทหารไทยไปเจอมานะคะ คือไปเห็นหลักฐานว่ามีการทำหลุมขวากนี้เอาไว้อะแล้วพอไปลาดตระเวนดูก็ไปเจอจริงๆแล้วเขาบอกว่านี่ยังใหม่ๆอยู่เลยยังเขียวๆอยู่เลยคือวิธีการอย่างที่บอกอะค่ะเขาจะเอาใบไม้เอาอะไรมาวางทับไว้ซึ่งมองไม่เห็นเลยแต่ความโชคดีก็คือว่าช่วงนี้ ฝนตก ก็เลยสามารถสังเกตเห็นได้ว่านี่มันเป็นหลุมพราง เปิดดูถึงกับตกใจเคราะห์ดีที่ยังไม่มีทหารไทยเหยียบลงไปนะคะเพราะถ้าเหยียบลงไปนี่สาหัสเลยนะ ทุกครั้งที่ออกลาดตระเวนต้องระวังรอบด้านระวังทุกอย่างหมดเลย ซึ่งหลุมขวากเนี่ยเป็นกับดักเหลาไม้นะคะ เป็นอาวุธแหลมปักลงดินแล้วก็พรางหลอกสายตาด้วยตะแกรงไม้แล้วก็เอาใบไม้มาปกคลุมอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงว่าอาจจะไปเจอหลักฐานเพิ่มในมือถือของทหารกัมพูชาที่ทำตกไว้
คือเวลาถ่ายส่งงานน่ะนอกจากฝังทุ่นระเบิดแล้วนี่เราขุดหลุมนี้ไว้ด้วยเขาเลยต้องมาเดินหากันว่าเฮ้ยไปขุดไว้ตรงไหน
คือเราอาจจะเห็นเป็นภาพนิ่งเราก็เลยลองไปตระเวนดูแล้วเราก็ไปเจอเราก็เลยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานว่านี่ยังเขียวๆอยู่เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โอ้โหน่ากลัวดูดิ
จริงอันตรายมากนะคะเนี่ยคือ
โหทหารไทยนี่แบบ นะตชด.
ชีวิตอะ
ทหารพรานเนี่ยดูดิ
ไม้ยังเขียวๆอยู่เลย
แล้วจะเป็นเพื่อนกันยังไงไหวเนี่ยกัมพูชา
ก็ถึงว่าเวลายื่นข้อเสนอไปเอามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดกันไหมล่ะ
อ๋อไม่กล้ากลัวตาย
มาเคลียร์พื้นที่กันไหมล่ะนี่เห็นไหม
เพราะไม่รู้ว่าวางอะไรตรงไหนไว้แล้วบ้างใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใหม่ๆนะครับนี่ ไม้ยังเขียวๆอยู่
อ้าวกลับมาแล้วนะฮะคุณเซน
ค่ะ
นะประธานวุฒิสภาของกัมพูชาพ่อของนายกกัมพูชา หลังจากที่ปิดกั้น Facebook ไม่ให้คนไทยเข้าไปส่องเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้เขาคงเห็นข่าวที่เมืองไทยซะมั้ง ว่าทางรักษาการนายกคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการฟ้องฮุนเซนกับลูกชายคือคุณมาเน็ต ก็ฟ้องในประเทศไทยนี่แหละใช่ไหมแจ้
ค่ะ
งความเอาไว้เรื่องทำร้ายคนไทย
ใช่ค่ะ
ยิงอาวุธสงครามอะไรพวกนี้นะ
อาชญากรสงคราม อืม
อย่างน้อยก็ คือเรื่องต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวไปดูหลักฐานข้อมูลแล้วก็จะฟ้องทางไหนว่ากันอีกทีแต่ว่าฟ้องในประเทศเอาไว้ก่อน
ค่ะ
วันไหนจะเดินทางเข้าไทยเนี่ย คุณโดนเลย โดนจับโดนรวบเลยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้พอฮุนเซนเขารู้ล่าสุด ฮุนเซนโพสต์ Facebook ข้อความยาวเหยียดเลยนะฮะ
อืม
แล้วไม่ปิดกั้นด้วยคงตั้งใจให้ฝั่งไทยเนี่ยมองเห็นนะฮะ ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยนะฮะ ฮุนเซนเนี่ยบอกว่า มีหนังสือพิมพ์ไทยฉบับหนึ่ง ระบุว่า ผู้นำไทยเนี่ยรักษาการนายกคือนายภูมิธรรมเวชยชัย จะจับกุมฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต ทันทีหากพบในประเทศไทย หากสิ่งที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ สะท้อนคำพูดของรักษาการนายกได้อย่างถูกต้อง แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนมุทะลุที่ขาดความเข้าใจในเรื่องกฎหมาย จารีตประเพณีและระเบียบพิธีทางการทูต เนื้อหาที่ฮุนเซนโพสต์นะครับยังบอกว่ารักษาการนายกของไทยที่กำลังจะหมดวาระในไม่ช้า ใช้คำว่าอย่างนี้ด้วย บอกหากประเทศไทยอยู่ในสถานะที่สามารถจับกุมผู้นำกัมพูชาได้ กัมพูชาก็ย่อมจับกุมผู้นำไทยบางคนได้เช่นกัน
อืม ผู้นำด้วยเหรอ
บอกไทยเนี่ยอยู่ในสถานะที่สามารถจับกุมผู้นำกัมพูชาได้กัมพูชาก็ย่อมจับกุมผู้นำไทยบางคนได้เช่นกัน แล้วก็ยังบอกด้วยว่า นี่เป็นความพยายามที่จะสร้างความไว้วางใจและนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือเป็นการกระทำที่ยั่วยุ ซึ่งอาจจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาอีกครั้งหลังจากข้อตกลงหยุดยิง อันนี้ฮุนเซนคงถามมายังคุณภูมิธรรม
ค่ะ
อันนี้คือความพยายามในการที่จะสร้างความไว้วางใจกันหรือจะจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาอีกครั้ง อ้าว ทำไมอ่ะจะแจ้งความจับก็ไม่ได้เหรอ ฮะไอคนที่สั่งให้ยิงระเบิดยิงจรวดอะไรมาตกที่ฝั่งของพลเรือนของไทยอ่ะ
อันนี้มีสิทธิ์อะไรมาสั่งนะคะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะคะนี่ไม่ใช่พลเรือนชาวกัมพูชานะคะนี่พลเรือนไทยมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ค่ะ
แล้วอยู่ๆคุณเอาเรื่องอะไรนะช่องบกปราสาทสามปราสาทไปฟ้อง
อืม
ยื่นศาลโลกทำไมอ่ะ เราก็บอกมาคุยกันอย่างนี้ไม่เห็นมาคุยเลยมาคุยกันสิไม่คุย
อืม
ทีอย่างเงี้ยพอเราจะฟ้องอะไรยังไงบ้างจะมาอะไร
ค่ะ
ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับก็วันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันนะฮะอย่างเรื่องที่ มีการออกมาเรียกร้องให้ไทยเนี่ยฟ้อง ฝั่งกัมพูชาต่อศาลอาญาระหว่างประเทศไปเลยเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอาชญากรสงครามสำหรับผู้สั่งการให้ยิงถล่มหรือว่าทำร้ายมายังฝั่งไทย คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้ไทยก็ไม่ได้ปิดกั้นแนวทางนี้นะฮะแต่ก็ต้องรวบรวมเรื่องของข้อกฎหมายฝ่ายกฎหมายอย่างสมช.และกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กองทัพกำลังพิจารณาในรายละเอียดนะฮะ แต่การฟ้องในประเทศอ่ะทำได้เลยก็ทำก่อน
ค่ะ
ฟ้องระดับ ต่างประเทศเนี่ยระดับนานาชาติเนี่ยเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานกันอีกทีหนึ่ง ส่วนที่นักวิชาการออกมาระบุว่าสามารถ ไทยเนี่ยสามารถรับขอบเขตอำนาจศาล ระดับประเทศระดับโลกเนี่ยได้ในบางประเด็นเพื่อจะฟ้องกัมพูชาเรื่องอาชญากรสงคราม เรื่องนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าขอให้ทำเป็นข้อเสนออย่างเป็นทางการมา เดี๋ยวจะได้ให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยเอาไปพิจารณาต่อ เรื่องที่ฮุนเซน ออกมาโพสต์ Facebook ล่าสุด
ค่ะ
บอกจะฟ้องผู้นำไทยกลับเช่นกันคุณภูมิธรรมบอกอันนี้ก็แล้วแต่ฮุนเซนเลย
แล้วแต่
การฟ้องร้องหรืออะไรนี่นะครับมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายและก็เงื่อนไขนะครับอันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายกฎหมายของสภาความมั่นคงแล้วก็ร่วมกันทั้งกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ทางกองทัพได้ร่วมกันพิจารณานะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการผม ก็คิดว่าก็เหมาะสมตามสภาพ
แต่
ถ้าทำได้เขาก็คงทำไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเราเริ่มสตาร์ทเรื่องนี้ก่อน
เห็นมีนักวิชาการก็ชี้ช่องว่ามันสามารถไปรับเขตอำนาจได้บางเรื่องนะเฉพาะเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องเข้าข่ายอาชญากร
ก็ให้เขาทำเรื่องเสนอที่เป็นทางการ ให้ฝ่ายกฎหมายที่เขาเกี่ยวข้องไปพิจารณา
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ฟ้องร้องหรืออะไรนี่นะครับมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงแล้วก็
จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะสำหรับพื้นที่ของชาวบ้านบ้านเรือนนะฮะแล้วก็การทำมาหากินต่างๆการเสียรายได้เนี่ยนะฮะทางคุณภูมิธรรมบอกว่าได้สั่งการในที่ประชุมครม.ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะตามความคืบหน้าแล้วก็มีการพิจารณาช่วยเหลือให้ครอบคลุมทุกจุดนะฮะ รวมทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ด้วยอย่างเช่นผู้ที่เป็นชรบ
ค่ะ
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอันนี้ก็ต้องดูแลเขาเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้พลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ออกมาแถลงกับสื่อมวลชนเหมือนทุกวันนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยหลังจากวันนี้เป็นต้นไปกระทรวงกลาโหมกัมพูชาจะแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนวันละ2เวลาเลยค่ะเช้า 7 โมงเย็น 4 โมง
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
วันนี้มาลีบอกว่าสถานการณ์แนวหน้ากองทัพภาคที่4และ5ในจังหวัดพระวิหารอุดรมีชัยและบันเตียเมียนเจยสงบเรียบร้อยกองทัพกัมพูชายืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งตื่นตัวและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและบันทึก13ข้อจาก
ว่ายังไง
GBC อย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามกัมพูชาขอกดดันไทยให้ปล่อยตัว18เฉลยศึกกลับประเทศโดยทหารกัมพูชาถูกไทยจับกุมอย่างผิดกฎหมายตั้งแต่29กรกฎาคมหลังข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ผ่านมากว่า20วันแล้ว การเคารพข้อตกลงหยุดยิงทั้งสองฝ่ายอย่างจริงจังคือกุญแจสำคัญในการสร้างสันติภาพความมั่นคงและบรรยากาศแห่งความปกติสุขในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ឆ្នាំ 2025គិតមកដល់ពេលនេះមានរយៈពេលកម្ពុជាក៏នៅតែបន្តឲ្យអំពាវនាវឲ្យភាគីថៃអនុវត្តតាមកិច្ចព្រមព្រៀងខាងលើដោយប្រគល់មកឲ្យកម្ពុជាវិញនៅកងកម្លាំងរបស់យើងចំនួន18រូបដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាចវិលត្រឡប់មកជួបជុំគ្រួសាររបស់គាត់វិញដែលទន្ទឹងរង់ចាំទាំងថ្ងៃទាំងយប់គូបញ្ជាក់ផងដែរថាទាហានថៃបានចូលមកចាប់ខ្លួនកងកម្លាំងកម្ពុជាដោយខុសច្បាប់ក្រោយបទឈប់បាញ់ចូលជាធរមានភ្លាមៗនៅថ្ងៃទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2025គិតមកដល់ពេលនេះមានរយៈពេល20ថ្ងៃ23ម៉ោងនិង10នាទីគិតត្រឹមម៉ោង7:00នាទីព្រឹកថ្ងៃទី19ខែសីហាឆ្នាំ2025នេះ
มาลีย้ำแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็อย่างนี้แหละค่ะก็รายงานทุกวันเพจกระทรวงกลาโหมก็เหมือนกัน
อืม
ก็โหมทุกวันเลยค่ะ
อ่าของกัมพูชาใช่ไหม
ปล่อยได้ยังปล่อยได้ยังบอกทุกวัน19วันแล้วนะ20วันแล้วนะ21วันแล้วนะปล่อยหรือยังปล่อยหรือยังควบคุมตัวแบบไม่เป็นธรรมพูดอยู่แค่นี้ค่ะเหมือนนกแก้วนกขุนทองท่องไป
ไปถาม คือต้องไปถามทหารตัวเองด้วยนะว่าอยากกลับ
นั่นสิคะ
<laughs> อาจจะไม่อยากกลับก็ได้นะ
ลองถามเขาก่อน พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่ากัมพูชาอาจจะไม่เข้าใจกฎหมายคือถึงจะมีการเจรจาหยุดยิงแล้วแต่ว่าคุณลืมดูตัวเองอะว่าคุณทำอะไรไว้บ้าง
อืม
ทุ่นระเบิดก็วางใหม่คำพูดเฟกนิวบิดเบือนยั่วยุตลอดเวลา ยืนยันนะคะว่าไทยยังสามารถควบคุมตัวทหารกัมพูชาทั้ง18นายเอาไว้ได้ตามหลักสากลค่ะ
អំពាវនាវឲ្យភាគីថៃអនុវត្ត
แต่เราก็จะเห็นว่ามันมีความไม่แน่นอนตลอดเวลาเรายังถูก คุกคามด้วยอาวุธอยู่เลยอย่างทุ่นระเบิดมันยังมีการยั่วยุอยู่มันไม่ได้สถานการณ์มันไม่ได้เหมือนถึงว่า มีความสมบูรณ์เราก็สามารถควบคุมตัวได้นะก็เป็นไปตามกติกาของสากลนั่นแหละคือกัมพูชาเนี่ยก็พยายามที่จะหามุมที่จะทำให้ต่างประเทศดูสนใจนะแต่เราเองก็อยู่ในหลักการที่เป็นสากลอยู่แล้วมันถึงไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะปกติแล้วอ่ะถ้ามันมีความ น่ากังวลเนี่ยองค์กรต่างประเทศเขาก็จะมาสอบถามซึ่งขณะนี้ไม่มีเลยคือกัมพูชาก็จะพยายามพูดซ้ำอยู่ในเรื่องเดิมๆอ่ะไม่ว่าเราจะอธิบายแล้ว เข้าใจแล้วแต่แก้ไม่เข้าใจนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ
เข้าใจแล้วแต่แกล้งไม่เข้าใจ
แต่เราก็จะเห็นว่ามันมีความไม่แน่นอนตลอดเวลาเรายังถูก
เขาบอกแบบนั้น
คุกคามด้วยอาวุธอยู่เลยอย่างทุ่นระเบิด
ไมเคิลอัลฟาโร
มันยังมีการยั่วยุอยู่
ล็อบบี้ยิส
มันไม่ได้สถาน
ที่บอกว่าตัวเองเป็นนักข่าวทำเนียบขาวอะค่ะ
อืม
มาอีกแล้วนะโหแต่คราวนี้นี่
อืม
อันนี้หลายคนออกมาประณามเลยว่านี่คุณใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
ทำไมอ่ะ
มาอัดคลิปสัมภาษณ์เด็กพี่อุ๋ย
อืม
และ พีคสุดพี่เห็นอะไรเขียวๆที่วางอยู่ข้างหน้าไหม
ทุ่นระเบิดเหรอ
คุ้นไหม
เฮ้ย
ทุ่นระเบิด PMN-2 เอามาเป็น prop
แล้วไปเอามาได้ยังไงอ่ะ
ประเด็นคือตรงนี้แหละในกัมพูชาบอกว่าไม่มีไงในกัมพูชาบอกระเบิดพวกนี้เป็นระเบิดเก่าไงและในมือไมเคิลอัลฟาโรเนี่ยมายังไง
เออ อืม
What is your message to President Trump? You start.
My message is Cambodia want peace and we didn't want war, and we also love peace like Mr. Donald Trump too.
Do you have a message to the Thai troops? Maybe they don't know that there's mines there. What is your thoughts on that? Or do you have a message to them about safety?
So my safety is like Thailand needs to be safe about it, and also do not place mines that you put it yourself and pick it up.
And please look carefully, check carefully, and do not always step on the mine. Like,
Yeah.
yeah, I heard from the news that they always step on the mine. Like, I don't understand.
Yeah, it's their mines.
คือด้วยคลิปที่ออกมาและท่าทีทั้งสองคนยังเป็นเด็กอยู่แต่เอาจริงๆคนไทยไม่พอใจนะคะกับการที่เด็กพูดไปยิ้มไปแล้วบอกว่าไม่เข้าใจเลยก็ดูจากข่าวว่าเขาเหยียบกับระเบิดตลอดเวลาเลยเหยียบกับระเบิดที่ตัวเองเอามาเด็กผู้ชายบอกว่าก็อยากจะฝากบอกไปถึงแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไมเคิลอัลฟาโรชี้นำหมดเลยนะ
อืม
บอกว่าถามเด็กผู้ชายมีอะไรอยากจะฝากถึงทหารไทยไหมก็อยากจะฝากบอกเรื่องทุ่นระเบิดว่าอย่าไปเหยียบ
อืม
แล้วก็อย่าเอาทุ่นระเบิดเข้ามาวางและอย่าไปเหยียบให้ระวังให้ดูดีๆด้วย
อืม
ส่วนฝั่งผู้หญิงก็ถามว่า เรามีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้บ้างก็บอกว่าหนูประเทศไทยขออภัยประเทศกัมพูชาและหนูรักสันติภาพเหมือนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อะค่ะ
อืม
คนประณามกันเยอะมากนะคะว่านี่คุณเอาเด็กมาใช้เป็นเครื่องมือ
คือ
ในสงครามเหรอ
สงสัยยังไม่ได้เห็นคลิปที่เราเพิ่งได้หลักฐานกันมา
ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นล่ะค่ะ
นะ ก็พยายามเขาก็เป็นล็อบบี้ยิสต์ใช่ไหมกัมพูชาก็เอาเข้ามาเพื่อจะสร้างคลิปอ่ะ สร้างอะไรอย่างเนี้ย
โหแต่อันนี้มันถึงขั้น ใช้เด็กนะ
ก็
ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการโอ้โห
เราก็ไม่ให้เขาเข้าประเทศอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเป็นล็อบบี้ยิสต์อย่างนี้แล้วก็
What is your thoughts on that?
เขาก็ทำอะไรก็ได้
Or
โดยไม่ได้คิดถึงอะไรอยู่แล้ว
do you have a message to them about
ก็จริงๆถ้าจะบอกว่าเป็นนักข่าวทำเนียบขาวหรือว่าเป็นล็อบบี้ยิสต์นี่เท่ากับว่าคุณกำลังเป็นตัวแทนชาวอเมริกันนะ
อืม
ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย อเมริกาเห็นด้วยไหมโดนัลด์ทรัมป์เห็นด้วยกับการกระทำของคุณณตอนนี้ในคลิปนี้หรือคลิปก่อนๆหน้านี้ไหม
แล้วคุณ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางฝั่งสหรัฐเองก็ต้องมาดูด้วยนะว่านี่คนของคุณกำลังทำแบบนี้อยู่เนี่ยคือ
แล้วเป็น
Yeah.
โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเราเป็นกลางเราต้องการสันติแต่สิ่งที่ไมเคิลอัลฟาโรทำเนี่ยเลือกข้างไหม
แล้วเอาอะไรเอาระเบิดนี้มาเป็น prop ได้ยังไง
What is your
นี่ไงคะ
ฮะ
message to
ใช่ไหม
ไหนกัมพูชาบอกไม่มีมันคือระเบิดเก่าไงมันเป็นทุ่นระเบิดเก่าแล้วนี่เอามาจากไหนอะไมเคิลอัลฟาโรไปเอามาจากไหนขุดมากับมือเหรอใหม่เชียเงาวับเลย
อะไรนะไมเคิลอะไรฟาโลนะอะไรนะ
อัลฟาโรค่ะ
อ๋ออัลฟาโล ฟังไม่ค่อยชัด
จำชื่อไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้จัก
ฟังไม่ค่อยชัด
What is your thoughts on that?
กลัวจะ พูดผิด
Or do you have a message to them about
อ่ะก็แต่ละวันนี้เราก็มีหลักฐานแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเหมือนที่เห็นนะ ไปดูในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีได้นะฮะ
ค่ะ
ช่วยกันแชร์ไป ทหารไทยลาดตระเวนเจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่ง ชาร์จแบตเปิดขึ้นมาเนี่ย เห็นภาพเห็นคลิปข้างใน ทหารกัมพูชานะฮะถ่ายภาพพรรคพวกกันเองตอนสอนการใช้ระเบิด PMN-2 ตอนไปขุดตอนไปวาง
ដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះ ចេញហើយ
ก็คงจะถ่ายคลิปเอาไว้ส่งงานอะ
ค่ะ
ว่ามาทำแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะส่งการบ้าน แต่ไม่รู้ลืมหรือว่าแอบซ่อนหรือว่าวางมือถือตกทิ้งเอาไว้เนี่ยนะฮะหรือว่าหล่นเอาไว้เนี่ยนะฮะ เราก็ได้หลักฐานมาเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย
ค่ะ
ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้มันไมเคิลฟาโลอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> พี่จะคุ้นกับคำอื่นที่ลงท้ายด้วยฟาโลมากกว่าใช่ไหมล่ะ
ท่านผู้ชมครับไปดูพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักที่สุรินทร์หน่อยนะฮะตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่ โดน การกระทำของกัมพูชาเข้าไปเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็กลับมาเปิดแล้วแต่ว่าเปิดช่วงกลางวันนะฮะ กลางคืนก็ต้องปิดเอาไว้ก่อนนะฮะเพื่อความพร้อมนะเดี๋ยวเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเกิดขึ้น เดี๋ยวจะอพยพกันไม่ทันนะครับ วันนี้ป๊อกแป๊กภูบดินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอที่โรงพยาบาลพนมดงรักนะฮะที่อำเภอพนมดงรักที่สุรินทร์นะครับ เขาก็เตรียมข้อมูลด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้คณะผู้สังเกตการชั่วคราวของ IoT ของอาเซียนเนี่ยจะมาตรวจสอบพื้นที่ด้วยนะครับ โรงพยาบาลตอนนี้เปิดให้บริการแบบมีเจ้าหน้าที่นะฮะยังไม่เต็มร้อยนะฮะ เปิดเป็นวันที่2นะครับแต่ก็มีชาวบ้านมารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง แพทย์หญิงวรวรรณนะครับท่านเป็นผอ.โรงพยาบาล บอกว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลเปิดให้บริการตามเวลาราชการนะครับยังไม่สามารถเปิดแบบ24ชั่วโมงได้ เนื่องจากทางโรงพยาบาล มีพนักงานขับรถแค่4คนในช่วงที่ยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ชายแดนได้เนี่ย ก็ทำให้ต้องงดเว้นช่วงกลางดึกไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวอพยพกันไม่ทันนะครับ
ทีมเราโดยส่วนใหญ่เกือบ 90% นะคะพร้อมที่จะให้บริการ 24 ชั่วโมง แต่ว่ายังมีบางหน่วยงานที่ยังประสบปัญหานะคะ ปัญหาที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความกลัวหรือว่าตกใจเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว เพราะว่าถ้าหากว่าต้องมาเวรนอกเวลาเนี่ย ครอบครัวของเขาที่อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือว่าเป็นเด็ก หรือว่าเป็นภรรยาที่ขับรถไม่ได้ ถ้าเกิดเหตุที่จะต้องมีการย้ายฉุกเฉิน ถ้าเกิดต้องอพยพฉุกเฉินเนี่ยจะไม่มีคนดูแลครอบครัวเขาตรงจุดนั้น ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาขึ้นเวรในช่วงหลัง 16 นาฬิกาได้
ส่วนวันพรุ่งนี้นะฮะทาง
ส่วนใหญ่เกือบ 90%
กองทัพไทยนะครับก็จะนำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวของอาเซียน IoT นะครับ
ที่จะให้บริการ 24 ชั่วโมง แต่ว่ายังมีบางหน่วยงานที่ยังประสบปัญหา
มาตรวจสอบพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักนะฮะเพราะว่าก็ได้รับความเสียหายนะ
ค่ะ
ตอนที่กัมพูชาเนี่ยยิงจรวด BM-21 ถล่มเข้ามานะครับในพื้นที่โรงพยาบาลนะฮะ ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอให้ข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชม